พรีวิวฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ หก มิถุนายนนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม I เกมระหว่างทีมชาตินอร์เวย์นะครับจะเปิดสนามอูลิวาลสตาดิโอนนะครับรับการมาเยือนของทีมชาติอิตาลีคู่นี้คิกออฟในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมชาตินอร์เวย์เจ้าบ้านนะครับพวกเขารั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนครับจากการชนะรวดสองเกมเก็บไปหกแต้มเต็มนะครับซึ่งขุมกำลังของนอร์เวย์มีนักเตะชื่อดังหลายต่อหลายคนนะครับนำโดยเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กองหน้าจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกครับนอกจากนี้ยังมีมาร์ตินโอเดกานะครับเพลย์เมเกอร์จากอาร์เซนอลที่เป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางครับ โดยสภาพทีมครับคาดว่าเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์น่าจะฟิตสมบูรณ์นะครับหลังจากเคยมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับนอร์เวย์น่าจะเน้นการโจมตีโดยอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของฮาแลนด์ในการจบสกอร์นะครับรวมไปถึงการสร้างสรรค์เกมจากมาร์ตินโอเดกาในเกมนี้ครับ ขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมชาติอิตาลีนะครับในยุคของลูชิโน สปาเลตตินะครับพวกเขาทำผลงานเกมรุกช่วงหลังยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นอาซูรี่ยังคงต้องเน้นการครองบอลและก็เกมรับที่เหนียวแน่นตามสไตล์การเล่นที่ตัวเองถนัดสำหรับเกมนี้ครับ ขุมกำลังของอิตาลีนะครับมีนักเตะระดับโลกหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นจารุจิดอนนารุมาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนิโคโลบาเรร่านะครับกองกลางจากอินเตอร์มิลานอารมณ์ไปถึงมาเตโอเรเนกีกองหน้าอีกหนึ่งรายครับสภาพทีมนะครับมีรายงานว่ามานูเอลโลคาเตลลี่นะครับกองกลางจากยูเวนตุสถอนตัวจากทีมชาติไปแล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับนอกจากนี้อเลสซานโดโบอันจอโนนะครับรวมไปถึงฟรานเชสโกอาซาบีก็ถอนตัวไปก่อนหน้านี้ครับทำให้ลูก้ารานิเอรี่นะครับกองหลังจากซาแลนิตาน่าจะถูกเรียกเข้ามาเสริมทีมแทนครับ สำหรับสถิติการพบกัน สี่ เกมหลังสุดนะครับนอร์เวย์ชนะอิตาลี หนึ่ง เกม ขณะที่อิตาลีชนะนอร์เวย์ถึง สาม เกมด้วยกันครับคาดการณ์ทิศทางความน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับนอร์เวย์ได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านนะครับเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงในระยะหลังครับอย่างไรก็ตามนะครับอิตาลีก็เป็นทีมที่มีคุณภาพและก็ประสบการณ์สูงนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายต่อหลายคนนะครับแต่พวกเขาก็ยังถือเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งเลยทีเดียวครับคาดการณ์เกมนี้นะครับแม้ว่าอิตาลีจะมีสถิติที่เหนือกว่านอร์เวย์นะครับแต่ด้วยจากการที่นอร์เวย์ได้เล่นในบ้านนะครับแถมแนวรุกกำลังเข้าฝั่งดูแล้วอย่างแย่นอร์เวย์ไม่น่าจะถึงแพ้ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับโอกาสเสมอกันมีสูงมากเลยครับสำหรับเกมนี้ครับ อีกหนึ่งคู่ครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ หก มิถุนายนนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม J ระหว่างทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเบลเยียมนะครับคู่นี้คิกออฟในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียนะครับของกุนซือบาลาโกยามิเลฟสกี้นะครับลงสนามไปแล้วสองเกมเก็บได้สี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ รั้งเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับโดยชนะลิเทนสไตน์สามประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกับเวลส์ในเกมล่าสุดครับสภาพทีมนะครับเรียกผู้เล่นมาติดทีม ยี่สิบเจ็ด รายนะครับโดยมีนักเตะใหม่ติดทีมรายเดียวนะครับนั่นก็คือลูก้าสแตนคอฟสกี้นะครับโดยรวมแล้วครับทีมชุดนี้นะครับน่าจะพร้อมสมบูรณ์และก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยผู้เล่นที่น่าจับตามองก็มีหลายคนนะครับนำโดยเอลิฟเอลมาร์นะครับกองกลางตัวรุกจากโตริโนรวมไปถึงมิดฟิลด์อย่างเอนิสบาร์ดี้และก็โบยานมีออฟกี้ที่รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ในขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมชาติเบลเยียมนะครับภายใต้การคุมทีมของกุนซือโรดี้กาเซียครับจะออกสตาร์ทเป็นเกมแรกนะครับโดยสภาพทีมยังคงมีแข้งชั้นนำคับคั่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นเควินเดบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโรเมลูลูกากูกองหน้าร่างยักษ์ตัวเก่งเลยครับเรโนตรอสซาปีกจากอาร์เซนอลนะครับรวมไปถึงทีโบคุกตัว ประตูจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับการการทิศทางและก็ความน่าจะเป็นสำหรับเกมนี้นะครับแม้ว่าเบลเยียมจะเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่านะครับทั้งในเรื่องของชื่อชั้นและก็ประสบการณ์อย่างไรก็ตามครับนอร์ทมาซิโดเนียก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความแข็งแกร่งยามเล่นในบ้านของตัวเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างประวัติศาสตร์นะครับเอาชนะอิตาลีในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่ไม่ธรรมดาครับดังนั้นเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอนสำหรับเบลเยียมนะครับเพราะว่านอร์ทมาซิโดเนียพัฒนาทีมขึ้นมาได้ดีในระยะหลังนะครับแถมสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนณตอนนี้นะครับดังนั้นผลเสมอไม่ใช่เรื่องที่เสียหายนะครับมองว่าเจ้าบ้านนอร์ทมาซิโดเนียมีดีพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงเลยทีเดียวครับ